ตอนนี้ก็รดน้ำต้นไม้ไปให้มันฉ่ำๆไปเลยนะคะ
เนี่ยกินได้แล้วนะผักกวางตุ้งเลยวันนี้ถ้าเราตำส้มตำกินเนี่ย เราก็มาถอนไปกินเลยเนี่ย
เราก็จะมา
มันกำลังแซ่บเลยเนี่ย
จริงก็พี่เสือก็อาบได้อยู่นั่นแหละ ฮัลโหล โอ้ดอกบักม่วง เราก็จะส่องดูนะคะ อ้าวเหรอ จะซักผ้าไหมล่ะ
อืม
ไม่ได้ซักผ้าใช่ไหม
ไม่ได้ซักแช่ไว้
เอ้า ทำไมไม่เอาไปปั่นหรอ
ชอบซักผ้าด้วยมือ เดี๋ยวตอนบ่ายก็ซักอันนี้แช่ไว้ก่อน
นี่เสือมาอาบน้ำตอนนี้เป็นเวลากี่โมง เราก็นั่งเฝ้ามัน สงเงียมงบสงบเงียม ถ้าตอนกลางวันมันก็ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก ร้องเพลงให้ฟัง ร้องเพลงอะไรดี
ทุกอย่างแป๊ด
ส่งยังแบะโอ้ติดแดงหรือเปล่า
ร้องดีเลยนะ
ส่งยังแบ
ถ้าร้องดีก็จะติดลิขสิทธิ์
แบยังบอย หนูร้องไม่เป็นเพลงตัวนี้หนูต้องร้องเพลงแบบลูกทุ่งแบบ อะไรวะ ลำไยบอก หรือว่าเพลง มนแคนบอก เพลงต่ายอรไทย
เพลงลำไยยายแรมมาเหรอ
เต้นเป็น
ยายแรมมาเหรอเพลงลำไยอ่ะ
ยายแลม พี่อาบนานๆเลยก็ได้ อาบเผื่อพรุ่งนี้มะรืนเลยก็ได้ ถ้าพี่ไม่หนาวนะ
มันต้องเต้นด้วยนะไม่ใช่ร้องอย่างเดียวนะ ถ้าร้องอย่างเดียวมันจะเหมือนให้กินน้อยต้องเต้นด้วย
โดย ปูหนีบอีปีอีปีอีปีอย่างงี้บอกได้เท่าไหร่แล้ว ปูหนีบอีปีได้เท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ปูหนีบอีปีได้เท่าไหร่
หนึ่งหมื่นสองแล้ว
บาท
ตอนไม่ได้คิดก่อน
ได้กี่บาทพันพันละบาทก็ได้กี่บาท
คิดก่อนหมื่นสองได้ประมาณ สิบห้าบาท
คลิปเลยนะคะ ก็มีแค่หนึ่งไร่นะคะ ตอนนี้ก็เฝ้าพี่เสือไปนะคะ เฝ้ายาวๆไป เขาบอกให้เรารดน้ำต้นไม้นะคะ เราก็จะรดน้ำต้นไม้ก่อน อ้าวแลนอีกแล้ว ก็มีผู้ชายมาวิ่งว่าวนะคะ อยู่แถวนี้อีกแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะรดน้ำต้นไม้ไปนะคะทุกคน เราก็จะรดข้างบนก่อนนะคะ ผู้คือกันอยู่บ่ ตอนนี้ก็ท่องท่องว้ายกล้องค่อย
มาใส่น้ำมาจะแช่ผ้าไว้ ตอนบ่ายก็จะมาซักผ้าอีกรอบหนึ่ง
มาซักเองบอก
เออซักเองเลยเนาะ ทำยังไงได้
ไม่มาเองคนเดียวบอกซักผ้า
มาคนเดียว
แน่ใจ
อืม
แต่ที่จริงอ่ะมันก็มันมันก็ไม่ได้น่ากลัวเลยนะ
แค่มันเงียบไง
พี่ก็เปิดเพลงสิ
หืม
พี่ก็เปิดเพลง
เปิดทำไมเราก็ร้องเองไปด้วยเลย
พี่ซักเลย
มันต้องแช่
เสื้อผ้ามันไม่ได้ไปเลอะโคลนเลอะอะไรพี่จะไป แช่ทำไม
ซักเลยเหรอ
เออ
เออซักเลยก็ซักเลย
ซักแล้วก็แล้ว
เออ
มันไม่ได้ไปเลอะโคลนซะหน่อยจะต้องแช่ให้ผ้ามันออก
เออ
แค่ภาษาขี้ขลาด
แน่ ว่าแล้วก็ซักเองเลย
แล้วต้องเสียเวลา ปานนี้นั่น ลุงก็เฝ้าโทรศัพท์
อ้าวเมื่อกี้เราบอกป้าแตนว่าเราจะมาแปดนาทีนะ
แล้วนั่นแหละแล้วพี่ก็ทิ้งโทรศัพท์ไว้แล้วทีนี้พี่
จะให้พี่เสือนะฮะแล้วก็ให้พี่ปุ๊สองสองพี่นะฮะ ไป สมัยวัยรุ่น ตั้งแต่สมัยอยู่กรุงเทพก็ซักเองด้วยมือ ขนาดป้านวลยังซักเองด้วยมือเลย ก็ตัวเองรดน้ำไปใส่ต้นไม้แล้วลมมันพัดมามีการลมฝนตก คิดได้ยังไงเนี่ยลูกมาดามพัน โอ้ย เมื่อวานเกิดเขาเขาได้บอกไหมจะจัดงานอะไรปาร์ตี้พิเศษยิ่งใหญ่ปิดพัทยาเลี้ยงไหม เออ อย่าว่าเปิดเพลงดังเฮ้ย ปาร์ตี้อยู่ รายวัน เสื้อแขนยาวมันจะเลอะตรงแขนนะฮะเพราะเราทำงาน นอกนั้นก็ไม่ได้เลอะอะไรเสียงว่าวแล้วน่ะโอ้โห นี่ว่าวเตะ กินสไลด์ลงไปหมดแล้วเวลาซักผ้าเนี่ยเทน้ำลงไปแล้วมันก็เซาะเซาะเซาะไหลลงไปแล้วลูกอุตส่าห์มาถมให้ ใช่ต้องเทปูนเพิ่ม นี่แหละเรียกช่างกรุงเทพนะพี่ว่าไม่ใช่กรุงเทพกรุงเทพเดี๋ยวเราจะเทปูนเพิ่มแล้วก็มีช่างโป๊ะช่างช่างชิดช่างแอร์นี่แหละช่างเลิศนี่แหละไปกลับมามันก็ดีเยอะอยู่กันไม่ถึงสิบคน แปรงมันไม่ได้เลอะอะไร แปรงก็แค่เฉพาะขอบแขนเสื้อยาวๆแต่สั้นก็ไม่ต้องแปรง เดี๋ยวเราไปทำพิธีเลย เออไม่ได้ความสวยอะไรใครอยากฟังก็ให้เขาไปนินทาเอง เราไม่ได้นินทาใครเรานินทาคนที่ใกล้ชิดเราเท่านั้น ไม่ถ้าคนไหนไม่อยู่เราก็จะ อันนี้เป็นเสื้อไอ้กางเกงญี่ปุ่นเนี่ยนะ ญี่ปุ่นแท้นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตัวหนังสือไม่ใช่จีนนะญี่ปุ่น อันนี้ เอฟ ซี ส่งมาให้นะเนี่ยเป็นตัวเดียวที่เราใส่ได้นอกนั้นมันมีแต่เล็กๆ ก็เมื่อเช้าตามต้นไม้ไงที่โคลนไง โคลนเลอะขากางเกง เพราะเราไม่ได้ล้างน้ำล้างน้ำเปล่าบ่อยใช่ไหมซักผ้าซักผ้าซักผ้าแล้วต้องล้างน้ำเปล่าทุกรอบหนึ่ง รู้ไหมที่ทำกับข้าวอยู่ เช้าจะเป็นเที่ยงปล่อยได้ยังอ้าวโอ๊ยยังไม่ปล่อยอีกป่านนี้แล้วปล่อยอะไรก็นึกว่าทำกับข้าวเที่ยงเลยดิ ปล่อยอะไรไม่ได้ตั้งหัวข้อรอ วันที่เท่าไหร่ไม่ได้จำแต่ทำทุกวันด้วยความตั้งใจโอ้ยแสนวิวกันรีบปล่อยรีบปล่อย รีบปล่อยเดี๋ยวลืม เออเดี๋ยวลืมไง เดี๋ยวลืมหัวข้อไงกำลังหัวข้อกำลังมา โอ้เสียงว่าดังถึงนี่เลยนะเนี่ยก็ไม่อยู่หน้าบ้านพี่บอก อะไรนะ บอกแล้วว่าให้รีบให้รีบ ทำเป็นวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้วันที่เท่าไหร่ไม่เคยจำแต่ทำทุกวันด้วยความตั้งใจ อันนี้เป็นหัวข้อปล่อยคลิปนะทำอะไรนะ อะไรนะเรื่องเหลือจริงๆนะวันที่เท่าไหร่ไม่เคยจำไม่ได้จำวันที่เท่าไหร่ไม่ได้จำแต่ทำทุกวันด้วยความตั้งใจแต่เหรอแต่แต่ทำทุกวันด้วยความตั้งใจอันนี้คือหัวข้อคลิปเลยแต่ปกอีกแบบนึง ทำวันวันที่เท่าไหร่ไม่ได้จำปล่อยไป ปกนี่ค่ะทุกคน โอ้โหลมพัดแรงจนเสื้อ ผ้าไม่รั่วหมดเหรอวะ ผ้าไม่รั่วหมดแล้วตากผ้าเนี่ยเอ้าก็อันนี้เนาะ ลมพัดลมพัดเลยตอนนี้คุณผู้ชม ตอนนี้ก็ถึงตากแล้วนะคะ ไอ้เนี่ยหลังบ้านเขาแหละ เออลืมแล้วเนี่ย เพราะเมื่อวานมาให้ไอ้มารถให้แต่เช้าไง วันนี้หมดแต่จะรถข้างหน้าเออ ตากผ้าเสร็จเราก็จะไปรดน้ำให้ผักพงสุดา อุ้ยตายแล้ว เอายัง เออเติมเงินโทรศัพท์นี่ว่า ลืมอินเทอร์เน็ต จ่ายค่าโทรศัพท์เบอร์อะไรนี่ ก็จ่ายรายเดือนไปเลยโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไปเจอกับตากผ้านะคะ สวัสดีค่ะ
นะตอนนี้เราก็ซักผ้าตากเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมนะฮะ แต่ว่าภารกิจเช้านี้เฮ้ยไม่ใช่เช้ามันสายแล้วนะเนี่ยยังไม่จบเท่านี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไป นะรดน้ำผักนะฮะให้พงสุดาด้วยนะครับผมนะฮะ ผักพงสุดากำลังโตนะฮะ ส่วนของเราก็จะมีเนี่ยนะฮะชะอมมะละกอมันสำปะหลังนะฮะมะละกอต้นน้อยๆออกลูกแล้วนี่คุณผู้ชม อ่านะครับ มาถึงแล้วนะแปลงผักพงสุดานะฮะโอ้โห เมื่อวานใครได้ดูคลิปช่องเสือพาไปบ้างนะฮะยังไม่โตเลยนะแต่วันนี้กวางตุ้งโตแล้วเนี่ยกินได้แล้วเนี่ยยอดน้อยๆเนี่ยไปจิ้มน้ำพริกกินกับส้มตำได้แล้วคุณผู้ชม โอ้ไวเหลือเกินไวมาก ว้าวผัก ผักพงสุดาโตได้กินแล้ว ฮะ ที่ไหน
เดี๋ยวค่อยโทรกลับก็ได้
โอ้ทำไมโตไวขนาดนี้ อ้าวนี่ไงแตงกวางอกแล้ว เอฟ ซี แตงกวาพงสุดางอกแล้ว
รับสายกันนะ